สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยนายสมบัติทองย้อยอดีตกาดคนเสื้อแดงได้ออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นกาด โดยมีการระบุข้อความว่าผมขอยุติบทบาทการเป็นกาดเสื้อแดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจริงๆไม่อยากโพสต์เพื่อดราม่าหรือว่าตัวเองสำคัญอะไรขนาดนั้นเลิกก็เลิกไปแบบเงียบๆต้องประกาศทำไม สาเหตุที่ต้องบอกคือผมรู้ว่าเฟซผมมีเจ้าหน้าที่รัฐมอนิเตอร์อยู่เลยต้องการสื่อสารให้รู้และอยากบอกว่าผมยุติบทบาทการเป็นกาดเสื้อแดงแล้วเลิกส่องเลิกดูเลิกให้ความสำคัญเลิกให้เจ้าหน้าที่มาโทรมาโทรตามโทรถามโทรเช็คแต่ถ้าจะเจอผมในม็อบบ้างผมก็เป็นเพียงแค่ผชน.ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไปร่วมกิจกรรมไม่ได้ไปในฐานะกาดและขอขอบคุณหมู่มิตรมากมายที่ช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลกันมาตลอดในถนนสายประชาธิปไตยนี้ครับ ทั้งนี้โพสต์ล่าสุดได้โพสต์ข้อความอีกครั้งบอกว่ารับผลของการกระทำกันไป เตือนมาตลอดแต่ก็ถูกมองว่าอิจฉาอยากมีบทหิวแสงตอนนี้เขาก็ตามเก็บตามบ้านด้วยภาพและหลักฐานที่ยากจะปฏิเสธสำหรับผมสามคดีและยังได้อยู่ใช้ชีวิตภายนอกอย่างคนทั่วๆไปก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว ไม่พร้อมจะเข้าไปอยู่ข้างในไม่พร้อมจริงๆภาระรับผิดชอบยังมีเยอะไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเราเองไปมากกว่านี้แล้วสู้ข้างนอกยังได้สู้สู้ข้างในไม่ได้สู้ ผ่านมาแล้วคำเชียร์คำชมเซฟโน่นนี่นั่นพอระยะเวลานานเรานี่แหละต้องสู้อย่างเดียวดายไม่มีใครมาร่วมสู้ เราในวันที่เราไปศาลเสียค่ารถค่าน้ำมันหรือมีก็เป็นเพียงแค่กระแสในช่วงแรกๆหลังจากนั้นคุณจะอยู่แบบตัวคนเดียวยิ่งถ้าคุณไม่ใช่คนที่สังคมรู้จักคุณจะเป็นนักสู้ที่โลกลืมลืมไปเลยลืมจริงๆลืมว่าคนคนนี้อยู่ในกระบวนการต่อสู้ด้วยหรือ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้เนี่ยพนักงานอัยการก็มีการส่งฟ้องคดีของนายสมบัติทองย้อยอดีตกาดคนเสื้อแดงก่อนเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มราษฎรก่อนหน้านี้เขาถูกแจ้งสองข้อกล่าวหาได้แก่ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และข้อหาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม สำหรับเหตุในคดีสืบเนื่องจากว่านายสรายุทธสังวานทองเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อให้ดำเนินคดีกับสมบัติจากการโพสต์ข้อความสาธารณะลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าสมบัติทองย้อยจำนวนสามข้อความโดยกล่าวหาว่าข้อความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นายสมบัติทองย้อยเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า ตนเนี่ยนะครับมาในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก คำว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจรวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก สามข้อความตนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดกับสิ่งที่ตนโพสต์มันเป็นคดีความทั้งนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายในทางศาลพิจารณาไปว่าผิดถูกต้องอย่างไรทั้งนี้ขอให้ประชาชนระวังช่วงนี้ต้อง safety กันทุกคนในเรื่องการโพสต์ถึงสถาบันเพราะตนเพราะตนนั้นเตือนด้วยความหวังดีการขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกมีแต่เรื่องเหนื่อยเสียเวลาเสียทุกอย่างเอาเป็นว่า ระวังกันให้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสมบัติทองย้อยก็ประกาศนะครับในการยุติบทบาทการเป็นการ์ดคนเสื้อแดงแล้วนะฮะยุติบทบาทในการที่จะไปร่วมการชุมนุมเพราะว่าบอกว่าอยู่ข้างนอกนั้นยังได้สู้ สมบัตินั้นบอกว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะไปอยู่ข้างในข้างในที่ว่าก็คือในคุกในตารางนั่นแหละนะครับตอนนี้ก็เลยยุติบทบาทของตัวเองดูครับว่าหลังจากที่เขาประกาศยุติบทบาทแล้วเนี่ยนะครับบรรดาสามกีบทั้งหลายเนี่ยจะจัดทัวร์มาลงเขาด้วยหรือเปล่าหรือจะกล่าวหาเขาอย่างไรต่อไปนะครับกับการที่เขานั้นไม่ร่วมกลุ่มในการที่จะชุมนุมหรือว่าไปเป็นการ์ดให้กับกลุ่มคนเหล่านี้อีกต่อไปครับ